สวัสดีค่ะมาพบกับเซลล์ Nong Rutti อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องก็มาตรวจรถใหม่นะคะ ที่ เพิ่งลงเมื่อตะกี้นี้เองนะคะแล้วก็จะส่งมอบทันทีเลยด้วยนะคะ ตอนนี้เราไปดูกันนะคะถึงขั้นตอนไหนแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้พ่อแม่ของ สุดหล่อเราเนี่ยเขากำลังรอรถเขาอยู่นะคะ แต่รถเพิ่งลงวันนี้สดๆร้อนๆร้อนจี๋มากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือตอนนี้นะคะ เราเข้าศูนย์บริการตรวจรถใหม่นะคะ ในขั้นตอนตรวจรถใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือก็เพียงแต่ว่ากำลังจะติดฟิล์มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีล้างขัดเคลือบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ คุณลูกค้ารอรับที่บ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ กำลังจะพาสุดหล่อของเรานะคะ ไปส่งพ่อแม่ใหม่ของน้องนะคะ ถึงบ้านเลย เดี๋ยวเราตามกันไปค่ะ ไปค่ะ let's go ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์ Nong Rutti อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มาส่งมอบรถคุณเสน่ห์นะคะ วันนี้นะคะส่งมอบรถคุณเสน่ห์ถึงบ้านเลย มีเพื่อนนะคะอยากเข้ามาแจมในเพจด้วย น้องรบกวนถามนิดนึงนะคะ ได้รถตามที่ต้องการแล้วก็แคมเปญถูกต้องไหมคะ ตามเงื่อนไขไหมเอ่ย
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็ ส่งมาตรวจความเรียบร้อยแล้วเนอะถูกทุกอย่างครบทุกอย่างถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
มาจัดถึงบ้านไหมคะ
จะส่ง
<laughs> เดี๋ยวส่ง
ตอบไม่ได้
ได้ลูกค้าจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ คือของเราอะจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านแล้วก็ส่งรถถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วของแถมก็ได้เต็มตามที่ลูกค้าบอกเลย ยังไงก็ขอบคุณคุณเสน่ห์มากนะคะ ถ้ามีลูกค้าก็แนะนำมาให้เซลล์ Nong Rutti นะคะ ขอบคุณค่ะ